문자 뽕뽕.
สวัสดีครับ สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ วันนี้น้องซัมเมอร์ไปเที่ยวที่ไหนครับ
เออสวนสัตว์เขาเขียว
เย้ เราไปกันต่อเลยครับ
สัตว์เขียวแล้วหมดเลย
ป้าไปกันเลย
ได้
ก่อนอื่นเราต้องมาเช่ารถกอล์ฟนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีรถบริการนะครับ เป็นรถเวียนนะครับ อยู่ด้านหลังนั่นนะครับ ที่ขับอยู่ แต่ถ้าเราเน้นความสะดวกนะครับ เราก็มาเช่ารถกอล์ฟเลยครับ ก็มีหลายขนาดนะครับ สี่คนกับหกคนนะครับ จุดเช่ารถกอล์ฟอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกอล์ฟแล้วครับ เราได้กุญแจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันครับ อัตราค่าบริการนะครับ ก็คือถ้านั่งได้สี่ท่านเนี่ย ก็สองชั่วโมงนะครับ ห้าร้อยห้าสิบครับ น้องซัมเมอร์ขึ้นด้านหน้าเหรอครับ เอานั่งนั่งหลังเหรอ โอเค ไปกันต่อเลยครับ เรามาถึงโซนแรกกันแล้วนะครับ เป็นโซนละมั่งนะครับ ใช่ครับ ตรงนี้เป็นละมั่งครับ ซัมเมอร์ลองไปดูใกล้ๆสิครับ เขาเชื่องมากเลยน้องๆ เขาเชื่องมากเลย น่ารักไหมเอ่ยซัมเมอร์ สวัสดีครับสิ
สวัสดี
สวัสดี อ่ะเดินเข้าไปทักทายเขาสิ ชื่อซัมเมอร์ครับ
เขาเขาไม่พูด
อ้าวเหรอ เขาไม่พูดเหรอ
เขามีเห็นไหมเขามีหนึ่งสองสามสี่สี่ขา
อ๋อ เขามีสี่ขา แล้วซัมเมอร์มีกี่ขาครับ ลองนับสิ
สอง
อ๋อ สองเหรอ
ใช่
โอเค ตัวอะไรครับซัมเมอร์ ไปดูสิ อ่า เราไปดูกัน อุ้ย นี่ นี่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  เขายืนอยู่อะครับซัมเมอร์
ใช่ดูเลย
วินเดินยังไงครับ เดิน เดินแบบเพนกวินให้ป้าดูหน่อยสิ นู่นนู่นนู่นตัวนู้นว่ายน้ำ
ขา แล้วก็
เออก็ว่ายน้ำก็ว่ายน้ำ
มีช่องสี่ ที่น้ำโอ้ย
เพนกวินเขาว่ายน้ำอ่ะ
เขาทำอะไร เอ้า เอ้าป๊าป๊า
ซัมเมอร์เขาว่ายน้ำโชว์แล้วครับ
ว้าว
ว้าว
ดูนั่นสิ
อ่าซัมเมอร์ไปยืนยืน เขาว่ายน้ำโชว์ซัมเมอร์แล้วครับ
ใช่จ้า
ว้าว
หนึ่ง ระวังนะ ระวังดิ
ระวังจมน้ำหมอ
เอาใช่
เพนกวินเดินตามครับ <laughs> ป้าเอากุญแจล่อเอ้ยเอ้ยนกเพนกวินจะกินครับ กินอาหาร
ป๊าป๊า
อ่าอ่าสมมติถือ
นกเพนกวินไม่ชอบกินกุญแจนะมันชอบกินปลา
อ๋อเหรอครับ
ใช่
อืม นกเพนกวินกินปลาใช่ไหมครับ หุยซัมเมอร์ขี่ฮิปโปเลยเหรอ ไหนซัมเมอร์ขี่ฮิปโปสิครับ โอ้ซัมเมอร์ขี่ฮิปโปเลยครับ หุย โอ้ซัมเมอร์ซัมเมอร์เราเอาหัวแย่สิ เอาเอาหัวแย่แย่แย่จระเข้จระเข้งับนะ ฮึ
เดี๋ยวขี่ด้วยนะ
อ่าอ่าขี่ขี่ด้วยเลย โอ้ไม่ใช่ย่อยนะเด็กคนนี้ขี่ฮิปโปเลยขี่จระเข้เลย
พี่โป
อ่ะขี่ฮิปโปด้วยขี่ฮิปโปมาดูหน่อยสิขี่
ไม่ใช่พี่โปต้องเป็นสไลเดอร์นะ
โอ้สไลเดอร์ฮิปโปเหรอ อ่าอ่า ดูโชว์นะ อ่ะ อ่ะซัมเมอร์ speak English กับน้องสิ
ไม่อยากโอเค
โอ้โหดมากเลยแหละระวังมันกัดนะ
พี่โป
ไปกันต่อครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ป๊าป๊าเดินตามมานะ
อ้าว
ป๊าป๊า
ตัวอะไรครับซัมเมอร์ ไหนพาไปดูสิ
ตัวเดียวกับสองตัวด้วย
โอ้หลายตัวเลยเขานอนอยู่เห็นไหมครับ
ใช่ ไม่เห็นเลยไม่เห็นหน้า
เขากินหญ้าอยู่นะครับ
ทำไม
นี่ไงซัมเมอร์เขานอนหลับอยู่ เออน่ารักไหม
อ้าวอีกตัวหนึ่งก็นอนอยู่อ่ะ
อืม
ไงทำไมเขา
ตัวนี้ก็กินหญ้า หนูยักษ์คาบิบาร่านะครับซัมเมอร์ใช่เปล่าเขาใช่หนูยักษ์เปล่าครับ
น่าจะใช่นะ
ใช่เปล่าป้าก็ว่าใช่นะตัวเนี้ย
โอ้
โหเขากินเก่งนะเนี่ย
เต่าอีก
ตัวนี้เต่าซูกาต้าครับซัมเมอร์ ว้าวตัวเบ้อเริ่มเลย ซัมเมอร์เนี่ยเต่าเพียบเลย
โอ้
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่นะมีสามตัว
อ๋อมีสามตัวเหรอครับ
แล้วทำไมมันอื้อ
มันอื้อสิมันกินมันก็ต้องอื้ออะครับ ตัวนี้เป็นเต่าน้ำอะครับซัมเมอร์ เขานอนแช่น้ำเลยครับน้องๆ อะไรนะครับ
นี่ตัวนี้มันหาอาหารใช่ไหมอ่ะ
อ๋อเขาเดินมาหาเหรอครับ
ใช่
พี่เต่าเขาวิ่งเร็วไหม
มันวิ่งไม่เร็วเพราะว่ามันช้าเกินไปเลย
อืม โอ้เหรอ
เมื่อสว
ทำไมโทรออกไม่ได้อะ
ย
อ๋ออินเทอร์เน็ต
อุ้ยซัมเมอร์เต่าเพียบเลย โอ้เต่าเยอะแยะเลยเห็นเปล่า
เอ้า
เต่ามันมีกี่ขาครับซัมเมอร์ เต่าเอ้ยเต่า
สี่ค่ะ
อ๋อสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุผุโผโผใช่เปล่า โอ้เขาให้อาหารแล้วนะครับ พี่เขาให้อาหารน้องเต่านะครับ
แต่เขาไม่หิวอ่ะ
เขาให้อาหารพี่เต่าครับ ตัวนี้นกอะไรอยู่ใกล้เราเลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยทำไมหัวเขาล้านด้วยอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
รอเรียกเขาสิ อุ้ย เดี๋ยวเขาตกใจครับ นั่งก่อนอ่ะ ตัวสล็อตครับน้องๆ เขานอนหลับทั้งวันเลยนะครับสล็อต น่ารักไหมเอ่ย อุ้ยฮิปโปกินซัมเมอร์เหรอ
ใช่
ไหน อุ้ย เดี๋ยวฮิปโปกัดนะ ป้าซัมเมอร์เรานำไปเลย ไปดูตัวอะไรกันครับ
ผมตัวใหญ่
โอเคไปเลย เฮ้ยซัมเมอร์ เราเจอตัวอะไรอะ ลิงป่าครับ โอ้โหเขาจะกัดป้าครับ โอ้โหดุมากเลยครับ เรามาดูน้องหมูหวานกันครับน้องๆ นั่นไงครับ น้องหมูหวานนอนแช่น้ำหลับสบายเลย น้องๆครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหมีนะครับ เขานอนอยู่บนต้นไม้นะครับ หลับสบายเลย อุ้ยเขาตื่นแล้ว เอ้ยอุ้ยอุ้ยเขางวงเงียอยู่ครับ
ตัวใหญ่
ตัวอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้สุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับน้องๆ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ฮึบ นั่นไง เขานอนอยู่ในโพรงอะซัมเมอร์เห็นเปล่า เดี๋ยวป้าจะซูมช้าๆนะครับ เจอแล้ว เห็นไหมเขานอนหลับอยู่เห็นไหม สองตัวเขานอนหลับอยู่หูแหลมเลยเหมือนค้างคาวไหม ไปดูกันต่อไหมป้า ซัมเมอร์มาเลี้ยงพี่แรดครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยอ่ะป้อนเขาเลยครับอ่ะเข้าไปใกล้ๆครับ ต้องเข้าใกล้อีกเขามาไม่ถึงอ่ะ อ่าเห็นไหมเขาไม่ดุเห็นไหมเขาไม่มีเขี้ยวเนี่ยเขาหน้าโหดแต่เขาหมดใจดีซัมเมอร์ จริง เขาแค่หน้าโหดเฉยๆเห็นไหมอะไรเขายกหูด้วยเขายกหูข้างด้วยเนอะ โอ้ยมันก็กินไม่ถึง เขาไม่มีเขี้ยวเห็นปะ อ่าป้อนอีกป้อนอีกเร็ว เดินเข้าไปสิ โอ้เขาหิวแล้วเนี่ยพี่พี่แรกเขาหิวแล้ว อ้าวกลัวซะงั้น ขยับเข้าไปอีกครับ ไม่น่ากลัว ปู่เขางอนเลยนี่เห็นไหม เขางอนแล้ว หนูซัมเมอร์ตัวนู้นเขาหิวน้ำ เขาเขากินน้ำแล้วเขาหิว ตัวอะไรครับซัมเมอร์ ตัวอะไรเอ่ย ไหนฟลามิงโก้เหรอ ไหน
มีสองขา
อุ้ยแล้วทำไมเขายืนขาเดียวอะซัมเมอร์ นั่นน่ะซัมเมอร์ยืนขาเดียวเหมือนเขาสิไหนดูให้ป้าดูดิอ๋อยืนขาเดียวเหมือนฟลามิงโก้เลย อืม
เออ นี่ อะไรเนี่ย
อุ้ยซัมเมอร์ป้าเจอลูกเขาด้วยนู่น เอ้ยเขามีลูกด้วยนั่น ตัวเหมือนห่านเลยนะตอนเล็กๆแต่ขายาว
อุ้ยเออทำก็เออ
นู่น ลูกเขาเห็นเปล่าสองตัวนั่นนะซัมเมอร์ตัวเล็ก
มันก็เออไหน
เมื่อกี้มันเออลูก
เห็นไหมเขามีฟลามิงโก้ baby ด้วยเหมือนซัมเมอร์เลย
อยู่ตรงไหนเอานี่
ซัมเมอร์ตัวนี้นี่พี่เสือโคร่งอินโดจีนอ่ะเขาหล่อไหมครับซัมเมอร์ หล่อไหม
อะไรอ่ะ
โอ้ เสือน่ากลัวนะถ้าเจอแล้วกัดเจ็บนะตัวเนี้ยต้องระวังนะ
ชอบอยู่ในป่าเหรอ
ใช่อยู่ในป่าครับแถวบ้านเราไม่มีหรอกเสือครับ ซัมเมอร์ครับนี่ lion lion โอ้ยเขานอนสบายเลยอะซัมเมอร์
โอ้ยเออเออมาหนึ่งตัวนอน เห็นป่ะ
นอนหลับสบายเลยเขาหลับเลยอะ เขานอนเก่งเหมือนซัมเมอร์เลยอะครับใช่เปล่า เขาง่วงนอน น้องๆครับยีราฟครับกับนกกระจอกเทศครับ โซนนี้เป็นโซนแอฟริกาครับซัมเมอร์นี่พี่ยีราฟมาหานี่
ป้านี่ตัวนี้มา
นี่เขามาหาซัมเมอร์
อ้าวไม่ เรายืนได้ เอาย่าให้ยาก่อน
เขาไม่ได้เรียกย่าเขาเขา ต้นมะขามเทศครับซัมเมอร์
เราไม่ถึงจะเอา
มันจะกัดหนูเหรอ เอามือหนูอย่าเอามือไปแหย่มันเลยลูก จ๋าแม่ให้
จะมาขยับ
อ่ะซัมเมอร์เดินมาอีกเดี๋ยวเดินมาอีกเดินมาอีกครับ
จะมาต้องเดินมาอีกมันไม่เห็นขยับเดินมาทางนี้
เดินไปอีกหน่อยเองครับ
ให้ให้พี่เขาให้ก่อนลูกเดี๋ยวให้ทีละคนครับ
ยืนเฉยๆยืนอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยงยืนเฉยๆ
ซัมเมอร์ ยืนยืนเฉยๆสิ เขามาไม่ถึง
นี่มันไม่ถึงไงอ่ะ
เอามาดูมันดิ
อ่าเห็นไหม
อ่า
ที่ว่าบอกว่าแกได้เลย
อ่ะถือ
อ่าน้องเข้าไปใกล้ๆอีกสิ
อ่ะขยับไปใกล้ๆอีกมันไม่ถึง
ครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เขาให้ก่อนลูก
อ่าซัมเมอร์เร็ว
เดี๋ยวให้พี่เขาให้ครับเอาเมื่อถือไว้เอาเมื่อถือไว้ ให้พี่เขาให้ให้เสร็จก่อนลูก
อ่ะ
อ่ะซัมเมอร์ให้เร็วเดี๋ยวน้อง
เร็วดิอย่าไปแย่ๆดึงดึง
อย่าแย่ให้เลย
นั่นแหละเอา กลัวเหรอซัมเมอร์
อ่ะให้ให้ให้
นี่เดี๋ยวพ่อดึงให้ดูนี่มาใกล้พ่อนี่มาช่วยพ่อจับเร็ว
อ่ะให้เลยให้เลยให้เขาคุณน้าเลย
อืมนั่นแหละจับไว้เอาปล่อยเลย <laughs> โอ้โห ต้องจับการไว้สิซัมเมอร์
อันเดียวอันเดียว
อ่ะจับแน่นๆจับแน่นๆ
จับแน่นๆไว้ ระวังหนามระวังหนาม
ตัวนี้ตัวอะไรครับ นกยูงเหรอสีอะไรเอ่ย สวยไหมครับตัวนี้ สวยครับอุ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้นกอะไรอะ มีหงอนด้วยอะซัมเมอร์ ไม่รู้จักเหรออุ้ย พิราบหงอนวิกตอเรียเปล่า น้องๆครับดูนี่สิครับ นกทำรังอยู่บนต้นไม้เต็มเลยมีลูกเขาด้วยนะครับลองดูดีๆสิครับเขาป้อนอาหารลูกอยู่ครับ อยู่ทุกต้นเลยครับ ใช่ลิงขโมยไปแล้วซัมเมอร์ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้ยพี่ช้างเหรอ ใช่เปล่า ว้าว ตัวใหญ่ไหมครับซัมเมอร์ ซัมเมอร์ให้อาหารพี่ช้างไหมครับ ให้หญ้าพี่ช้างเปล่า ไม่เอาเหรอ อ๋อ นึกว่าซัมเมอร์ ซัมเมอร์เลี้ยงเลี้ยงหญ้าพี่ช้างไหมครับ โอ้ ซัมเมอร์เดินไปให้เขาเลยครับ เขารออยู่เนี่ยตัวใหญ่เลยเนี่ยตัวเนี้ย ให้ทีละต้นครับ นี่เห็นไหมเขารับไปแล้วนี่เขาเคี้ยวเงียบเงียบ ยื่นยื่นเข้าไปใกล้อีกนี่เขารับไปแล้วเห็นเปล่า ป้อนพี่ช้างครับ โอ้ให้ทั้งมัดเลย พี่ช้างครับ ยื่นให้เขาเลยครับ เก่งมาก
อ่ะให้อีกซัมเมอร์ยังไม่หมดเหรอ
อ๋อโอ้ไม่โยนสิครับยื่นให้เขาครับ ยื่นดีๆสิอ่ายื่นต่อครับ อ่าซัมเมอร์ยื่นต่อครับ นี่ย่าอยู่นี่ครับ อ่ายื่นให้เขาครับ
Мне кажется, большой самый новый.
เขาไม่ถึงอะครับ นั่นไงเขารับไปแล้ว ให้พี่ช้างครับ โอเค อุ้ยซัมเมอร์ตัวอะไรอะ เนี่ย ตัวอะไรอะที่อยู่บนบนต้นไม้อะตัวอะไรครับ ใช่ป่ะชะนีเปล่า ตัวนี้ก็ชื่อว่าอะไรครับ ใช่ชะนีเปล่า น่าจะใช่หรอ เขาหันมามองแล้วนี่ เขาอยู่บนต้นไม้ อู้ ซัมเมอร์ปีนต้นไม้สู้เขาได้เปล่าล่ะ ซัมเมอร์นี่เขาเขาโหนโชว์ครับ ฟุบฟุบฟุบเลย อ๋อ อุ้ยเต่าเหรอ bye bye ก่อนครับ bye bye ครับ กลับก่อนนะครับ วันนี้สนุกมากๆเลย น้องซัมเมอร์เหนื่อยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ